ตอนที่ 6 กระชากหน้ากาก เฮ้ยอย่าคิดว่าเราจะยอมง่ายๆนะเจ้าโจรชั่ว หมัดผสานมังกรคู่พิฆาต
ฮ่าฮ่าฮ่าอ่อนหัด โจรชั่วอย่างนั้นเหรอ เห็นทีต้องแสดงให้เห็นแล้วสินะ
หรือว่า พี่หลอกมันถอนหัวออกมาแล้วเพนเถอะโกยเถอะโยม โอ้ยพอแล้วค่ะปล่อยผมไปเถอะค่ะ
ซะที่ไหนเล่า ดูดีๆสิ อ๋อ เตะ สวัสดีครับ อ๋อ ผมสารวัตรธงรบสุดหล่อ พวกเราก็ตามสัญญาณ MGT มา แล้วแฝงตัวมาเป็นโจรเพื่อจับคนร้ายตัวจริงยังไงล่ะครับ
ปล่อยนะ ไม่รู้เหรอว่าฉันเป็นญาติใคร พวกแกจะต้องโดนเด้งออกจากงานแน่ๆ
ต้องขอบใจพวกเธอที่ติด MGT เอาไว้นะ เราจึงตามมาถูกไง
เห็นไหมล่ะ บอกแต่แรกก็ไม่มีใครเชื่อ ว่าเธอน่ะเป็นคนร้าย
แต่เราจะกล่าวหาใครลอยๆไม่ได้หรอกนะ ต้องมีหลักฐานสักก่อน
มีสิครับ นี่ไง ภาชนะสีชมพูหวานแหววสักขนาดเนี่ย ที่พบในที่เกิดเหตุต้องเป็นของเธอแน่ๆ
ชะ อ๋อ นั่นของพี่เองแหละ ทำหล่นไว้ตอนไฟดับน่ะ
เงยเงอไปเลย
พี่ไม่ได้เป็นนะ
เพราะอุปกรณ์เล็กๆนี่เอง
ทำให้เรา
จับคนร้ายได้สำเร็จ
สงสัยจังเลยว่า GPS นี้มันจะใช้ทำอะไรได้อีกนะ นอกจากจะใช้ติดตามการเคลื่อนที่ของคนหรือวัตถุแล้ว
ก็อย่างพี่ก็เอาไว้คำนวณการเดินทางไง ว่าทางไหนสั้นกว่าไง หาตำแหน่งต่างๆบนโลกได้ 24 ชั่วโมงเลยนะ
เอาไว้ควบคุมอุบัติเหตุทางการจราจรก็ได้นะ ควบคุมเครื่องจักรจากระยะไกลก็ได้
เคยได้ยินมาว่าเขาใช้ GPS ตรวจสอบการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก หรือสันเขื่อนอีกด้วยนะ
เอ๊ะแล้วมันจะเอาไว้ติดต่อมนุษย์ต่างดาวได้หรือเปล่าครับ
<laughs> ก็คงต้องรออีกตั้ง100 ปีละมั้งนะ <laughs>